ขนไม้มาประมาณ เอ่อ สองสามกิโล น้องคิวบ่ช่วยเลย
อืม
โอเคครับ
ป๋าบอกว่าไม่ให้มาไง
โอเค โอเค ครับ พอละ มาขนไม้ครับ ถามมา มาว่าท่าน ตัดไม้ไป อ่า เฮ็ดแนวล้างถ้วยนะครับ อยู่ห้องน้ำชั่วคราวอยู่พู้นล่ะอยู่โครงการนะครับ หลายลำเลยครับ มาเร็ว ชูกะ เอารถซาเล้งมาขนครับ พอกระเทือนรถกระบะกับหม้อน้ำหัวครับ หลายลำอยู่นะครับ รู้สึกว่า มามาละถามมาครับ หลังจากมื้อนี้ประชุมนะฮะ ประชุมช่วงห้าโมงเช้านะครับวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับ ประชุมงานเปลี่ยนลูกถ้วย นะครับห้าแสนโวลต์นะครับอยู่อำเภอเมืองมหาสารคามมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อ ครับมื้ออื่น เฮ็ดงานจริง ก็เลยออกมาตัดจะประชุมแล้วครับน้องบ๊ายบายนะครับช่วงที่ค่ำบ่ายสามบ่ายสี่แดดร้อนร้อน ก็เลยว่าตัดไม้ ไปเฮ็ดแนวล้างถ้วย ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองสอง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์ มาวันเคยอย่างกาย นาทีกว่าแล้วนะครับผมจะเอาลงลงช่อง YouTube ฝากช่อง YouTube นะนะครับ อ่านายช่าง ณัฐพล ชิณโฮงนะครับช่อง YouTube นี่ก็ พอได้อยู่เลยพอได้ ค่าโทรศัพท์รายเดือนอยู่เลยครับ โฆษณาเขาเรื่อยๆอยู่ครับ เข้ากับว่ามีเวลาไปอัพนะครับ เวียกการงานหลายงานลาดงานหลวงแล้วล่ะมาเร็วเร็ว ผมหันจอดทามา ครับ เฮ้ยเฮ้ย ตามมานะครับ โอ้ นี่แหละครับโครงการ เดี๋ยวมาเจ็ดห้องน้ำ เจ็ดขั้ว บรรทุกได้เสือด้วย เดี๋ยว ช่วยพ่อหน่อย เอ้ยฮอดแล้วนะครับ ไป